สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตาประจำเดือนมีนาคมนะคะ ดวงโดยรวมนะคะ ประจำเดือนมีนาคมของคนราศีพฤษภเนาะ สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังแล้วไม่ชอบ ไม่ถูกใจกดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าชอบหรือว่ายังพอถูกจริตอยู่บ้างนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่จะออกมาให้ในทุกๆเดือนนะคะ ให้ได้เช็คดวงกันเนาะ อย่างที่เราบอกค่ะ เราจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าไม่ชอบนะคะ ให้กดข้ามไปได้เลย อย่าฟังให้รู้สึกว่าเปลืองพลังงาน เปลืองแบตเตอรี่นะคะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพลังงาน เด่นๆของคนราศีพฤษภประจำเดือนมีนาคมนี้เป็นยังไง ชีวิตโดยรวมตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ชีวิตตอนนี้เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเหมือนกับ ทุกอย่างนิ่งๆ มันต้อง อยู่ในความนิ่ง อยู่ในความสงบ หรือพูดอีกนัยหนึ่งก็คือ เป็นลักษณะเหมือนแบบใช้ความสงบอะค่ะ ใช้ความนิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหว แต่คือจริงๆแล้วอะ มันเหมือนกับเป็น เขาเรียกว่า กำลังใช้สมอง ใช้สมอง คนราศีพฤษภในเดือนมีนาคมเนี้ยเป็นเรื่องราวของการใช้ไหวพริบปฏิภาณ ใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมที่ตัวเองมีอะ ใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือ ถ้าบางคนที่เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดจาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรียกว่า ดูเชิงอะ เป็นการดูเชิงที่แบบว่า มีชั้นเชิง คือถ้าเป็นนักมวยก็คือ ครูดีนะคะ ครูดี แล้วก็ทักษะดีอะไรประมาณนั้นน่ะ คือจะพยายามไม่กระโตกกระตาก เป็นเดือนที่คุณไม่กระโตกกระตาก คือเรียกว่าเป็นเดือนแห่งการใช้สมองมากกว่าการลงมือเขาเรียกว่า มากกว่าการออก รีแอค ทางร่างกาย คือแบบว่าเน้นไปที่การใช้สมองทั้งหมดเลยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยคือเป็น เหมือนกับ คือจริงๆอ่ะ คนพฤษภเองอ่ะ อาจจะไม่ได้อยากทำบางอย่าง อาจจะไม่ได้อยากใช้เล่ห์เหลี่ยมหรืออะไรหรอก แต่บางทีอะค่ะ บางครั้งอะ สถานการณ์มันบังคับ สถานการณ์มันบังคับให้จำเป็นจะต้องทำแบบนั้น หรือจำเป็นจะต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมตรงเนี้ย หรือการเอาตัวรอดตรงเนี้ย เพื่อให้ตัวเองแบบว่าสามารถอยู่รอดปลอดภัยต่อไปได้ คือสามารถข้ามเส้นตรงเนี้ยไปให้ได้ เรียกว่า เป็นการแก้ปัญหาได้โดยเฉพาะหน้า เป็นการแก้ปัญหาได้โดยเฉพาะหน้านะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ ตัวคุณเองยังคิดไม่ถึงอะ ยังคิดไม่ถึงว่าตัวเองจะทำแบบนี้ได้ คิดไม่ถึงว่า เฮ้ยมันไปได้ด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะเป็นช่องทางบางคนได้ประกอบอาชีพใหม่ๆ ที่มันเป็นอาชีพที่คุณเองก็ไม่เชื่อหรอกว่าตัวเองจะทำได้ จะสามารถพามันไปสู่ช่องทางการทำเงินได้หรืออะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่น่าทำได้อะไรอย่างเงี้ย บางทีลองทำดู ลองทำดูนะคะ ลองทำดู แล้วก็ เราเชื่อว่า สักวันหนึ่งมันจะถึงวันของเราจริงๆ ที่แบบว่าเรามองเห็นแล้วว่านี่แหละคือทางที่ฉันควรไปทางที่ฉันเคยบอกว่า มันไม่น่าเป็นตัวฉันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่า มันเป็นเงินที่จะเข้ามาแบบถาวรเลยไหม คงไม่ถาวรนะคะ ต้องบอกตรงๆเนาะ ต้องบอกตรงๆว่ามันไม่ถาวร มันเหมือนกับว่าเหมือนชีวิตคุณจะตกอะ แต่คือ มันมีเรื่องของโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โชคลาภเข้ามาช่วยแบบ หวุดหวิดเลย เข้ามาช่วยแบบหวุดหวิดเลยนะคะ แล้วหรือบางทีเนี่ย คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งที่คุณไม่คิดว่าคนคนนี้จะยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการงานหรืออะไรใครที่อยากเปลี่ยนงาน หรือรอเงินสักอย่าง นะคะ ก็คืออาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งสักระยะหนึ่ง แต่ถามว่าตัวคุณเนี่ย สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือทำอะไร คือเตรียมพร้อมทุกอย่างให้ดีนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ย บางคนอยากลงทุนทำธุรกิจอะไร แต่ว่ายังไม่มีเงินก้อนมากพอที่จะไปทำ คือช่วงนี้มันจะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามานะคะ เรื่องของโชคลาภที่มาจากความฝันหรือมาจากสมาธิ หรือเทวดาประจำตัวอะไรก็แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือบูชาอยู่นะคะ ท่านจะมองเห็นและเห็นถึงความแบบว่าความอุตสาหะพยายามของคุณที่คุณไม่เคยเบียดเบียนใคร ไม่เคยทำเรื่องที่แบบว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นตรงนั้นนะ คือเราถ้าสมมติว่าคุณได้โชคลาภจากตรงเนี้ย อาจจะเป็นเรื่องของเงินทองหรือวัตถุอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือแนะนำว่า ให้เก็บหอมรอมริบเงินตรงนั้นเอาไว้ให้ดีๆ เก็บไว้ให้เยอะๆ เพื่อให้เป็นฐานกับการที่ คุณจะก้าวไปข้างหน้า คุณจะก้าวไปข้างหน้านะคะ จะได้แบบว่าเวลาก้าวไปหรือเริ่มอะไรใหม่ๆ แล้วเวลาล้มมาเนี่ย อย่างน้อยก็ยังมีแรงซับ มีแรงซับอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่าเครียดไหม ในเดือนมีนาคมนี้คนราศีพฤษภไม่ได้เครียดนะคะ แต่คือแบบ อยู่ตรงกลางอะ อยู่ตรงกลาง คือจะพยายามไม่ให้ตัวเองเครียด จะพยายามไม่ให้ตัวเองเครียด พยายามทำนู่นไป ทำนี่ไป อะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ตัวเองเนี่ย ไม่ต้องเครียดมาก ให้มีความรู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วคือคนพฤษภเนี่ยบอกเลยว่าเดือนนี้ยิ่งคุณมุ่งมั่นถึงปลายทางมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณรู้แล้วว่าปลายทางความสำเร็จของคุณเนี่ยที่คุณอยากได้มันคืออะไร แล้วความสุขตรงนั้นน่ะมันจะสุขแค่ไหน บอกเลยว่าคนราศีพฤษภถ้าตกผลึกความคิดได้แล้วอะ คือไปต่อได้ยาวๆเลยอะ จริงๆนะ ไปต่อได้ยาวๆเลยค่ะ แล้วสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยคือ เป็น ผลกำไรเป็นการตอบแทนที่มันค่อนข้างคุ้มค่า มากๆเลย มากๆเลย ถามว่าตอนนี้เดือนมีนาเนี่ยเหมาะกับการใช้เงินไหม รอไปก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งใช้เงินไปกับอะไร คืออย่างที่เราบอกแล้วว่าวางพื้นฐานตัวเองให้แน่นๆพอไปก่อน คือชีวิตมันอย่าเพิ่งหวือหวาอะไรในเดือนมีนาคมนี้เลยนะคะ แล้วค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยน เอาฐานเราให้แน่นแล้วค่อยไปหาอะไรที่มันแบบว่าที่คุณชัวร์จริงๆ แต่เราเชื่อว่ามันสำเร็จและมองเห็น ช่องทางสว่างช่องทางการทำเงินนะคะ เจอแน่นอนนะคะ เรื่องของการทำเงินหรือช่องทางอะไรที่ นำมาซึ่งการประสบความสำเร็จแล้วก็ การเตรียมพร้อมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงเนาะ บางคนทำงานที่ มันเกี่ยวกับความเสี่ยงความอันตรายนะคะ ก็ ระวังนิดนึง ระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ อาจจะทำให้หลายๆอย่างเปลี่ยนไปเลย ถ้าคุณคุมตัวเองไม่อยู่ คุมตัวเองไม่อยู่ ควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ อาจจะทำให้หลายๆอย่างที่ตัวเองเนี่ยพยุงมาตลอด บางคนเนี่ยคือพยุงมาตลอดนะ คือเก็บเงิน คือแบบทำทุกอย่างมาตลอด แต่พอวันหนึ่งแบบใช้อารมณ์ตัดสินใจปัญหา หรือใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาณตรงนั้นน่ะ มันเลยทำให้แทนที่แบบว่า มันเป็นเหมือนคนที่ไปยืนอยู่ เขากลางอยู่หน้าผาค่ะ มันเป็นลักษณะของคนที่ไปยืนอยู่กลางหน้าผา ตรงหน้าผา ไม่ใช่กลางหน้าผา ตรงหน้าผา แล้วแค่ตัดสินใจผิดแค่นิดเดียวชีวิตคุณเปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะบอก อยากจะเตือนคนราศีพฤษภ มากๆเลยก็คือการวางแผนแล้วก็ควบคุมในเรื่องของอารมณ์ การมีสติมีสมาธิเป็นอะไรที่ การมีสติมีสมาธิรู้จักคำว่ารอคอยแล้วก็เตรียมการอยู่ตลอดเวลาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงจะดีมากๆ แต่ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ตรงนี้ของตัวเองไม่ได้อะค่ะ เราบอกเลยว่าถ้าการควบคุมอารมณ์ตรงนี้หรือการ จัดการอะไรหลายๆอย่างในชีวิตตัวเองเนี่ยไม่นิ่งไม่สงบแล้วก็ พลิกผันอยู่ตลอดเวลาด้วยความไม่นิ่งของตัวเองเองด้วยใจที่มันไม่โฟกัสเองก็ตาม มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนพลิกเลยอะค่ะ จากที่จะดีๆก็คือแบบอาจจะพังเลย หรืออาจจะต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่ มันก็จะเสียเวลาไปอีกอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่เราอยากจะบอกคนราศีพฤษภในเดือนมีนาคมนี้ก็คือ มีสติให้มากรอคอยให้เป็น แล้วก็ระมัดระวังตัวให้ดีนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเนี่ย จะนำพาความ มั่นคงและความสำเร็จมาหาคุณแน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าในเดือนนี้ก็คือเก็บหอมรอมริบจาก โชคลาภความ เขาเรียกว่าอะไรอะความเอ็นดูความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ เทวดาประจำตัวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เมตตาคุณอยู่อาจจะเป็นเรื่องของโชคลาภในที่นี้อาจจะเป็นที่ดินเงินทอง หรืออาจจะเป็นเรื่องของสลากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ขอให้คนราศีพฤษภเจอแต่เรื่องเฮงๆปังๆ อย่าลืมเสริมบุญบารมีให้ตัวเองบ่อยๆนะคะ ด้วยการทำบุญเนาะทำบุญทำทานนะคะ ถ้าทำแล้วเห็นผลเลยคือทำกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ดวงประจำเดือนของคนราศีพฤษภ ในวันนี้มีเท่านี้วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ